สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพลา1689 Channel ค่ะ ตอนนี้เราถึงไหนเอ่ย
อยุธยา
อยุธยา อยุธยา จังหวัดอยุธยาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ จังหวัดอยุธยา
นี่เป็นจังหวัดอยุธยานะคะ ถึงอยุธยาทางผ่านนะคะ ทางผ่านไม่ได้แวะ ถือว่าเข้าเขตจังหวัดอยุธยาแล้ว ตัวนี้เป็นเส้นรอบเมืองเหรอ
ไม่รอบเมืองหรอกเส้นหลักแหละ
อันนี้เส้นหลัก
เส้นหลักจะไปนู่นแหละ นครสวรรค์ ชัยนาทนครสวรรค์
เส้นหลักจะไปนครสวรรค์ ถนนเรียบดี ถ่ายง่าย ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้ม น่าจะครึ้มทั้งวันและ เดี๋ยวเย็นๆก็คงจะตกอีกเป็นแน่แท้ โอ้ชอบดอกอันนี้จังเลยอะ เหลืองสองข้างทาง สวยดี ถ้ามีพื้นที่บ้านก็อยากจะปลูกเหมือนกันนะดอกอันนี้มันสวย ไม่รู้มันมีสีอื่นด้วยไหม เราจะเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทนะคะ พอไปถึงชัยนาทแล้วเราจะอัปเดตสถานการณ์ให้ดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่เมืองชัยนาท ทำไมเราจะต้องไปที่เมืองชัยนาท ปัจจุบันทันด่วน ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม อากาศก็ดีดี วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากถ่ายเส้นทางให้ดูว่าเราจะไปไหนมาไหน นะจ๊ะ นะจ๊ะ สายสองข้างทาง ทุกวันนี้นี่แทบไม่เจอรถโดยสาร รถประจำทางเลยนะ รถเทิงรถทัวร์วิ่งเป็นเวลา ผ่านลอย ถนนเมืองไทย ไทยแลนด์ปูนปูน ไทยแลนด์ปูนปูน มีป้ายที่ไหน ป้ายบางปะอิน อ่างทอง นครสวรรค์ ไอบางปะหัน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ